ตอนนี้ทีมก็กินข้าวกันอยู่แล้วเราก็ พักนานแล้วแหละออกเดินทางกัน หนูนาจะไป แม่เงา <laughs> ไปออกเดินทางกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหนูนาอีกแล้ววันนี้หนูนาจะพาเพื่อนๆทุกคนไปที่ เส้นทางเดินป่าระยะไกลชุมชนขุนน้ำเงา ความพยายามอยู่ที่ไหน
มีหลายเมนูพี่จะแจม
สั่งเผ็ดนัว
เออขอแจมขอชิมดีกว่า
แค่นี้แหละ ลาบแล้วนะ
อืม
มันน่าโหยหา
สวัสดีเช้าวันออกเดินทางค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เรามาเตรียมซื้ออาหารที่ตลาดแม่สะเรียงกันนะคะ ทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารเที่ยงสำหรับวันนี้ค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีออกเดินทางกันค่ะทุกคน ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เรากำลังจะเดินทางขึ้นไปที่ จุด จุดพัก <laughs> จุดแรก มือฮะคี ใช่ไหมพี่หนูอ่ะออกเสียงถูกไหมมือฮะคีใช่ไหมคะ
นะคือใช่
อ่ามือฮะคีถูกต้อง
แล้วแต่ รอเราคืนนี้ไม่ใช่เหมือนเหมือนห้าทีนะ
อ้าวเหรอคะ ไปนอนที่ไหนคืนนี้
ด้วยด้วยเกาเข้าอ่ะ
อ๋อ โอเคไป ทางเดินช่วงแรกก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะ มันจะมีแต่ทางขึ้นอย่างเดียวเลย และเราก็เจอทางลาดแล้วแก เอาสิ เหนื่อย เราเจอทางลาดนิดเดียวแล้วเราก็เจอทางชันอีกแล้ว ยังไม่ครึ่งทางเลยฉันเหนื่อยแล้วแก ทางเดินก็จะประมาณนี้นะคะ แทบจะต้องวิ่งลงซะทีเดียวเชียว ไป ทุกคนคะตอนนี้เราเดินทางมาประมาณ สามจุดห้า กิโลแล้วนะ แกดูทางดิ ยังชันต่อเนื่อง โอ้ย ฉันเหนื่อย เห็นบอกว่าจะถึง จุดพักกินข้าวก็คือจุดไส้อั่ว มั้งชื่อจุด เราได้กินข้าวกันแล้ว ฉันเห็นทางแล้วฉันจะร้อง เราถึงจุดพักกินข้าวแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่จุดที่พักจริงๆแต่ว่า นาทีนี้คือต้องกินแล้วแหละหิว แต่บอ แซ่บหลาย ได้ขนมฟรีจากเพื่อนร่วมทางครับ ใช่บอ
อืม
หลังจากที่เรา แวะพักกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วพักไปนานมากๆเลยประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนึงอ่ะเพื่อรอทีมข้างหลังเรานะคะ ตอนนี้ทีมก็กินข้าวกันอยู่แล้วเราก็ พักนานแล้วแหละออกเดินทางกัน โซดาจะไป แม่เงา เราเดินมาสักพักจากจุดนั่งกินข้าวนะคะยังคงเป็นทางราบอยู่แต่ รู้สึกว่าทางมันก็ ทางมันก็ยังแบบขรุขระนิดนึง อ่ะ เมื่อมีทางแยกนะคะให้เลี้ยวขวานะจ๊ะ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนพื้นที่สูงบ้านจอเลือนเหนือ ห้ามห้ามผู้อื่นภายนอกเข้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจาก
คุณเป็นใครอ่ะ
โกเป็ดเพจโกเป็ดหนุกหนานครับรบกวนตามด้วยนะครับ
โกเป็ดหนุกหนาน
ครับรบกวนตามด้วยนะครับ
ช่องคุณทำอะไรอะคะ
ตอนนี้ตามกันไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะปล่อยเองมีความสนุกรออยู่ทุกรูปแบบครับ ไม่ว่าจะอย่างไรสนุกแน่นวน อุ้ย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 
โอเคค่ะเดินทางกันต่อค่ะ เจอทางแยกให้เลี้ยวซ้ายนะคะ จากตรงนี้ไปเริ่มไม่เป็นจุดเอ่อรถแล้วนะคะ เริ่มเป็นจุดเดินแล้ว ก็คือเหมือนแบบเราเข้าป่าทั่วไปเลย มีทางเดินเท้าให้ โอเค มา นี่ จุดเริ่มต้น เส้นทางเดินป่าระยะไกลชุมชนขุนน้ำเงา ทางนี้จ้า ไป
มีแล้ว
หลังจากที่เรานั่งพักกันเล็กน้อยนะคะ เดินต่อไปตรงนู้น โอ้ย แดด วิวข้างทาง วิวมันดี ตรงนี้มีเหมือนเป็น บกควายนะคะ ถ้าใครเอาเครื่องกรองน้ำดีๆมาหน่อยก็ ตอนที่มันยังมีน้ำก็สามารถกรองกินระหว่างทางได้นะคะ วิวดีมากเลย ไป เดินต่อไป คิดซะว่าเดินเล่นใน ทุ่งหญ้าของเทเลทับบี้ <laughs> จากตรงนี้เราจะต้องลัดเลาะตามแนว แนวเขา แนวสันเขาป่ะเนี่ย ไปตรงนี้ ขึ้นไปทางโน้น อ๋อ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเหี้ยหน้า
ลานนู้นเหรอคะลานตรงนี้เองเหรอคะ อ้าวเหรอ
เป็นคนใหม่ครับ
อ๋อ เป็นคนใหม่มานำทาง เหรอ ก็ดูไม่ไกลนี่ อ้าวลานนี้หรือลานนู้น อ๋อ เออต้องบอกเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครที่จะมาที่นี่ต้องพยายามที่จะเดินจับกลุ่มกับเพื่อนคนอื่นๆหรือว่ากับคนนำทางนะเพราะว่า มันมีบางจุดที่ทางเดินมันหายไป ก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะ อย่างตอนนี้ฉันก็หาเพื่อนไม่เจอ ไปอีกนิดเดียว วิวคือดีมาก ดูสิ ฉันไปหาที่กางเต็นท์ก่อนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปขึ้นดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ตรงที่ม่อนกองข้าวตรงนู้นนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว ม่อนกองข้าวนะคะ ดูได้ทั้งพระอาทิตย์ตก และพระอาทิตย์ขึ้นเลย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เมนูวันนี้
อุ่นไหมพี่
ป๊อปคอร์น Chef by พี่เบลนะคะทุกคน
มันหนีมันหนีไปทางนู้นมันรู้ป่ะ
มันเป็นป๊อปคอร์นชัวร์ไหม
เพราะว่า
อ้าวเหรอ
ต้องใช้ความร้อน
มันทำไมไม่แตะ
เดี๋ยวมันก็อาจจะแตกนะ ทิ้งไว้เลยก็ได้หนูนะ
นี่ไงโป๊ะปะโป๊ะปะแล้ว
ใช่เหรอ ทาดา
ไฟแยงกล้อง